น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะนักเรียนม.2 ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะคาบนี้คือคาบที่ 16 แล้วนะคะ คาบที่ 16 นี้ <coughs> เราจะเรียนกันในเรื่องของ การคูณพหุนามนะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องการบวกพหุนาม การลบพหุนามสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณพหุนาม การคูณพหุนามมันจะมีอยู่ 2-3 ส่วนทั้งหมดนะคะ ก็คือการ คูณเอกนามกับเอกนาม อันที่ 2 การคูณเอกนามกับพหุนาม และอันที่ 3 การคูณพหุนามกับพหุนาม สำหรับในคาบนี้เราจะเรียนเอกนามกับ เอกนามก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ต่อไปการคูณเอกนามกับเอกนามนะครับ อยู่ที่หน้า 22 นะครับ หน้า 22เปิดป้ายเปิดป้าย ก่อนอื่นนะครับ ทบทวนการคูณนะครับจำนวนนับและการคูณของตัวแปรเดียวกันหลายๆตัวนะครับ ทบทวนการคูณกันก่อนนะครับ การที่เราเอาตัวแปรมาคูณกันนะครับ เช่น a นะ a คูณกันทั้งหมด n ตัวนะครับ ก็คือ a ยกกำลัง n แค่นี้นะครับ ต่อไปสมบัติการคูณของเลขยกกำลัง นะครับ สมบัติการคูณของเลขยกกำลังก็คือ ถ้า a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n เราจะเอาเลขชี้กำลังของมันมาบวกกันนะครับ ถ้าฐานมันเหมือนกันแล้วก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะครับแค่นี้ นะ ต่อไปไปดูการคูณกันของเอกนามนะครับ มีทั้งหมด 4 ตัวอย่างนะครับ สำหรับการคูณ เอกนามกับเอกนามนะครับ เราจะแยกออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์ที่เป็น ตัวเลขนะครับ สัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลข แทนด้วยสีเขียวแล้วกัน สัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลข ส่วนต่อไปส่วนที่ 2 คือส่วนของตัวแปรนะครับ ตัวแปรคือตัวอักษรภาษาอังกฤษ แบบนี้นะครับ สำหรับการคูณกันของเอกนามจะมีวิธีทำดังนี้ ก็คือเอาสัมประสิทธิ์มาคูณกันก่อนนะครับ ก็คือ2 2เขียนไว้ก่อน คูณกับ3นะครับ ส่วนต่อไปตัวแปรก็คือถ้าเหมือนกันก็เขียนลงไป 1 ตัวนะครับ ส่วนเลขชี้กำลังก็คือเอามาบวกกันนะเหมือนนิยามด้านบนนะครับ ที่บอกว่า a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ ข้อนี้ x ตัวแรกนะครับมีเลขชี้กำลังเป็น 1 x ตัวที่ 2 มีเลขชี้กำลังเป็น 2 ก็เป็น 1 บวกกับ 2 แค่นี้นะครับ ต่อไปง่ายๆก็คือคูณเลขแล้วก็บวกเลขตามปกตินะครับสัมประสิทธิ์ข้อนี้2คูณ3เป็น2คูณ3เป็น 6 x เขียนตัวเดียว เลขชี้กำลังของ x ก็คือ1บวก2เป็น 3แค่นี้ง่ายๆนะครับ ง่ายๆโอเค ต่อไปตัวอย่างที่ 2 สัมประสิทธิ์ตัวแรกก็คือลบ4สัมประสิทธิ์ตัวที่ 2 ก็คือ 6 ตัวแปรของข้อนี้คือ x เลขชี้กำลังของ x ตัวแรกคือ 5 บวกกับเลขชี้กำลังของ x ตัวหลังก็คือ 2 คูณกันตามปกติลบคูณบวกกลายเป็นลบ4คูณ6เป็น 24 ต่อไป x เขียนตัวเดียว เลขชี้กำลังของ x คือ5บวก2 5บวก2เป็น 7 นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่3นะครับสัมประสิทธิ์ตัวแรกคือลบ3ตัวที่ 2 คือลบ2ตัวแปรมี 2 ตัวนะครับ อันนี้ตัวแปรมี 2 ตัวดูดีๆนะครับ เขียนตัวแรกก่อน x x นะครับ ตัวหน้ามีเลขชี้กำลังเป็น 1 ตัว 2 มีเลขชี้กำลังเป็น 1 เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเป็น 1 บวก 1 ตัวที่ 2 y นะครับ ตัวแรกมีเลข ชี้กำลังเป็น 1 นะครับ นี่ตรงนี้ 1 ตัวที่ 2 มีเลขชี้กำลังเป็น 2 ดังนั้นเลขชี้กำลังของ y ก็เป็น 1 บวก 2 นะครับ เพราะมันคูณกันอยู่ ต่อไปลบ2คูณลบ3ลบคูณลบเป็นบวกนะครับ2คูณ3ก็เป็น 6 บวกต้องเขียนไหม ไม่นะครับ ก็ไม่ต้องเขียนนะครับ เขียนแค่ 6 ก็พอ x เลขชี้กำลังของ x คือ1บวก1เป็น 2 y 1บวก2เป็น 3 ครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 4 นะครับ สัมประสิทธิ์ตัวแรกคือ 18 ตัวที่ 2 คือลบ4นะครับ ต่อไปตัวแปรมีตัวเดียวคือ x เลขชี้กำลังคือ 4 เลขชี้กำลังคือ 3 18 คูณลบ4บวกคูณลบได้เป็นลบนะครับ18 คูณ 4 นะครับ4 8 1 เป็น 8 8 2 เป็น 16 8 3 24 8 4 32 ใส่ 2 ทด 3 4 1 เป็น 4 ตัวมีตัวทด 3 เป็น 7 เป็น 72 นะครับ x ยกกำลัง4บวก3เป็น 7เสร็จแล้วนะครับ ตามนี้ การคูณของเอกนามมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ กดกลับไปดูนะครับ แล้วก็กดหยุด ดูจนเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูอีกนะครับ สำหรับ การคูณเอกนามกับเอกนามเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้เรียนไปแล้ว นะคะ สำหรับวันนี้คลิปสั้นๆนะคะ การคูณเอกนามกับเอกนาม สำหรับเรื่องนี้หลักๆที่เราจะใช้ก็คือการใช้สมบัติการแจกแจงนะคะก็คือการคูณเข้ามาคูณเข้ามาแต่ละตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขก็คูณตัวเลขตัวแปรเราก็นำตัวแปรเลขชี้กำลังถ้าเป็นเลขชี้กำลังที่เหมือนกันเราก็ใช้เรื่องเลขยกกำลังมาช่วยก็คือฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า x เราก็คูณกับเลขชี้กำลังของ x กับเลขชี้กำลังของ x ก็เอามาบวกกันเลขชี้กำลังของ y กับเลขชี้กำลังของ y ก็เอามาบวกกันนะคะแต่ถ้าเป็น x ตัวหนึ่ง y ตัวหนึ่ง เราจะรวมกันไม่ได้นะคะก็เขียนเป็น x กับ y ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสริมความเข้าใจให้กับพวกเรา ครูมีแบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่132นะคะข้อ1ใหญ่มี12ข้อย่อยทำหมดเลยนะคะเพื่อเป็นการ เสริมความเข้าใจให้กับพวกเราทำหมดเลยนะคะทำลงมาเท่ากับด้านหลังเขียนโจทย์เท่ากับออกมาเป็นคำตอบเลยเพราะฉะนั้น12ข้อนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูป ส่งมาทางไลน์ตามปกติเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยอย่างไรก็หลังไมค์ได้ตลอดเลยนะคะ ค่ะ ครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ